โตขึ้นอยากเป็นอะไร หลายคนฝันอยากเป็นนักธุรกิจ หลายคนฝันอยากเป็นครู หลายคนฝันอยากเป็นนักกฎหมาย แอร์โฮสเตส มัคคุเทศก์ และอีกหลายความฝันที่ทุกคนกำหนดได้ด้วยตัวเอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สีสันใหม่ของโลกการศึกษา เปิดรับสมัครนักศึกษาภาคปกติ สานต่อทุกความฝันด้วยหลากหลายสาขาวิชา ครอบคลุมทุกศาสตร์แห่งการเรียนรู้ มาเป็นเฟรชชี่รั้วดำเหลือง สร้างพื้นฐานความรู้ในทุกวิชาชีพที่ใฝ่ฝัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักทะเบียนและประมวลผล โทรศัพท์ 053-885-966-79 ดูรายละเอียดและสมัครออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.cmru.ac.th ชำระค่าสมัครที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้ถึง 1 พฤษภาคม 2559